สวัสดีครับ ผมทัศน์นะครับจาก Subaru Signature Car สาขา Talingchan นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Forester นะครับ เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าประตูฝาท้ายไฟฟ้าของ Forester กัน อันดับแรกนะครับ รถยนต์ของ Forester ตัวนี้ต้องดับสนิทนะครับ แล้วอันดับที่ 2 เราต้องไปกดปุ่มที่ Memory ที่คอนโซลนะครับ ดูกัน ปุ่ม Memory นะครับจะอยู่ในแผงชุดแผงตรงนี้นะครับ โดยเรากดปุ่มลงไปทีหนึ่งนะครับ เป็นการเปิดฟังก์ชันของ Memory นะครับ แล้วเราก็ไปเปิดที่ประตูฝาท้าย ครับ เปิดประตูฝาท้ายขึ้นมานะครับ สังเกตว่าประตูฝาท้ายของเราเนี่ยครับจะขึ้นอยู่บนสุดนะครับ การตั้งค่าประตูฝาท้ายนะครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการ เราต้องค่อยๆเลื่อนประตูฝาท้ายลงมาหากเราเลื่อนแรงนะครับ ประตูฝาท้ายมันจะปิดลงไปเองนะครับ แล้วเราอันนี้เราก็ต้องเปิดขึ้นมาใหม่ พอเปิดขึ้นมาเรา ต้องค่อยๆเลื่อนนะครับ ค่อยๆเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาในตำแหน่งที่เราต้องการ พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการปุ๊บเรากดปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้ประมาณ3วิ จะมีเสียงดังขึ้นมาดังตี๊ดนะครับ อันนี้ เสร็จปุ๊บเราก็ปิดประตูลงไป พอเราปิดประตูลงไปปุ๊บเราเช็คว่า Memory ได้เสร็จหรือยังเรากดปุ่มเปิดประตูขึ้นมาดูครับ ถ้าเปิดขึ้นมา อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วแสดงว่า ได้ทำการ Memory เรียบร้อยแล้วครับผม ส่วนวิธีการยกเลิกประตูฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้นะครับหากเราต้องการนำ Memory ออกง่ายๆครับ แค่เราเดินไปกดปุ่มที่แผงคอนโซล ตัวนี้ออกไป เรากดออกไปปุ๊บแล้วเราก็ไปปิดประตูแล้วเปิดดูครับ พอเราปิดประตูแล้วก็เปิดขึ้นมาดู ประตูฝาท้ายตัวนี้ครับจะอยู่ขึ้นไปอยู่บนสุดในตำแหน่งที่เรา ตอนแรกเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตั้งค่าประตูฝาท้ายไฟฟ้าของรถยนต์ Forester นะครับ ผมว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับลูกค้าที่มีรถยนต์ Subaru Forester อยู่แล้ว หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 02-408-9611 หรือทักเข้ามาหาในแฟนเพจ Subaru Signature Car สาขา Talingchan ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ